เอาละครับวันนี้เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการแต่งสไลด์ ให้ดูน่าสนใจอีกวิธีหนึ่งแล้วกันนะครับด้วยการ เดี๋ยวผมจะลองใช้ tool มาตรฐานทั่วๆไปนะครับ แล้วมีรูปแล้วก็แต่ง จัดวางองค์ประกอบนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ก็ผมครูปั๊มนะครับ ก็มีประสบการณ์ในการทำงานทางด้าน IT Consult มาประมาณเกือบๆ20 ปีนะครับ present เนี่ยบางช่วงก็เกือบทุกวันนะครับ ส่วนมากจะเป็นทุกอาทิตย์นะครับ สิ่งที่ผมมาสอนเนี่ยผมมาให้ความรู้ฟรีๆเนาะไม่ได้คิดเงินอะไรนะครับ ให้ทั้งหมด สิ่งที่ผมตั้งใจทำก็คืออยากให้ทุกคนได้เปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับ เพราะว่าการทำสไลด์ Presentation เนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้จริงๆนะครับ ผมเห็นมาแล้วนะครับ น้องผมคนหนึ่งผมเคยแนะนำไปนะครับ แล้วเขาก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาเองนะครับ พัฒนาไปเป็นคนที่มี รายได้ที่สูงมากขึ้นนะครับ โดยที่สูงกว่าผมอีกนะครับ ก็ผมก็รู้สึกดีใจนะครับปลื้มใจที่น้องเขาเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมก็เลยอยากจะออกมาทำ สิ่งเหล่านี้นะครับ แนะนำให้เพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ได้ลองดูนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ โอเคครับ หน้าตาสุดท้ายจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้สไลด์โทษที tool ปกติ tool พื้นฐานเลยนะครับเดี๋ยวเราเริ่มด้วยการ insert ตัว picture ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับเหมือนเดิม โอเค เราได้รูปมาแล้วเนาะ บทเรียนก่อนนะครับ ก็คือ Design Idea นะครับ เราปรับให้เต็มหน้าจอ ก็ได้นะครับ หรือเราจะปรับให้เขาเล็กลงมาอีกนิดนึงก็ได้นะครับ หรือจะอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ ในที่นี้ผมขอใช้เป็นแบบ ที่เป็นตัวอย่างนะครับ แบบตัวอย่าง โอเค แล้วเราก็ใช้ฟอนต์นะครับ ผมเปลี่ยนฟอนต์เป็น Impact นะครับ เพราะผมชอบใช้ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนสีพื้นหลังนะครับ เป็นสีดำ เปลี่ยนสีฟอนต์เป็นสีขาวนะครับ เราได้แล้วนะครับ หน้าตาเริ่มค่อยๆดูดีขึ้นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาเพิ่มตัวอักษรข้างล่างนะครับ ก็ insert เหมือนเดิมนะครับ เลือกไปที่ฟอนต์นะครับ พิมพ์คำว่า powerpoint อีกบรรทัดหนึ่งพิมพ์คำว่า picture adjustment นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ <coughs> ปรับฟอนต์นะครับ ผมจะใช้ Century Gothic นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ทีนี้การวางนะครับ ก็อาจจะปรับให้ฟอนต์ไม่ต้องเท่ากันนะครับ ลบข้างหลังให้ก่อน ปรับให้ฟอนต์ไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้จะใหญ่กว่าหน่อยนะฮะ คือการจัดวางตรงนี้ผมก็เอาจากประสบการณ์เนาะ ผมคงไม่ได้มีทฤษฎีอะไรนะครับ คงไม่ได้เหมือนคนที่จบทางด้านศิลป์หรือทางด้านอาร์ตนะครับ เพียงแต่ว่า ใช้ tool ของ powerpoint ที่ง่ายๆนะครับ ไม่ซับซ้อน ครับผมเลือก tool นะครับผมเลือกตัวนี้นะฮะ <coughs> เปลี่ยนสีเป็นสีขาวนะครับ ขยายฟอนต์ ทีนี้ด้านหลังจะต่างกันนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ตัวนี้เราใช้ตัว Shape Fill ใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้เราจะใช้สี นี้ไถนะครับ โอเค ตัวฟอนต์นะครับ เราสามารถที่จะกำหนดระยะห่างของฟอนต์ได้นะครับ โดยการใช้ tool ตัวนี้นะครับ Character Spacing นะครับ เลือกที่เขาทำแนะนำมาก็ได้ หรือว่าเราจะเลือกที่ More Spacing แล้วก็กำหนดเองก็ได้ นะครับ ได้หมด นะครับ ก็ได้ประมาณนี้ ก็ทำการหมุนนิดนึง โอเค เรียบร้อยครับ ก็เราก็จะได้ตัวนี้มา เป็นคล้ายๆเป็นหน้าแรกแล้วกันนะครับ ที่ทำให้มันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอให้ทุกคนลองเอาไปทำดูนะครับ ทำได้ผลยังไงก็ลองมาแปะดูในคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วก็ผมเชื่อนะครับว่าทุกคนทำได้ดีแล้วก็ทำได้เก่งกว่าผมนะครับ ผมครูปั๊มครับ